ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ทำไมถึงไม่แลนสไลด์ ได้แน่นะวิ สองสามวันมานี้พรรคเพื่อไทยงัดยุทธศาสตร์ใหม่ ทำนองว่าจะจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว ฉะนั้นต้องเดินหน้าแลนสไลด์ให้ได้ ที่จริงประเด็นนี้พูดถึงไปหลายทีแล้วว่า โอกาสชนะเลือกตั้งแบบแลนสไลด์ของพรรคระบอบทักษิณนั้นไม่ง่าย ผลเลือกตั้งที่จะเป็นไปได้มากที่สุดของพรรคเพื่อไทยยุคนี้ จึงไม่น่าจะทำได้เกินพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คือได้สสสองร้อยหกสิบห้าที่นั่ง ซึ่งเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร ถ้าเทียบกับการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ หนึ่งร้อยสามสิบหก ที่นั่ง ก็ถือว่ามีเค้าลางแลนสไลด์นิดๆ แต่การตั้งรัฐบาลพรรคเดียว เหมือนไทยรักไทยดูจะโม้เกินไปหน่อย เพราะมีวุฒิสภาเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเลือกนายกด้วย การเลือกนายกต้องใช้เสียงสสและสวมากถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง หากพรรคเพื่อไทยได้สสไม่เกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง ก็ยากที่สสจะหันมาโหวตให้ แต่การเลือกตั้งปีนี้กับการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีเงื่อนไขต่างกันพอสมควร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คู่แข่งของพรรคเพื่อไทยมีพรรคเดียว คือพรรคประชาธิปัตย์ แต่คราวนี้ศึกรอบด้าน พลังประชารัฐภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ รวมไปถึงก้าวไกล ทุกพรรคพร้อมที่จะกระชากเก้าอี้ไปครอบครอง ฉะนั้นเฉพาะสรรพกำลังที่มีอยู่ แทบเป็นไปไม่ได้เลย ที่พรรคเพื่อไทยจะได้สสเกินกึ่งหนึ่งในสภา วันพุธที่ผ่านมา สี่ มกราคม มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของพรรคเพื่อไทยปฏิเสธว่า ไม่จับมือกับใครในการตั้งรัฐบาล ชลน่านศรีแก้วพูดไว้ตามนี้ครับ พรรคเพื่อไทยเคารพในการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง แต่ขอปฏิเสธกระแสข่าวเรื่องการจับมือตั้งรัฐบาลกับพรรคการเมืองต่างๆ ดังกล่าวว่าไม่เป็นความจริง การวิเคราะห์ของบางสื่ออาจทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่พรรคเห็นว่ามีการปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารหรือ ไอ โอ ของบางฝ่าย เพื่อลดทอนความน่าเชื่อถือของพรรค สร้างความสับสนและเบี่ยงเบนกระแสเดินหน้าสู่ชัยชนะแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทย ดังนั้นพรรคเพื่อไทยจึงขอแถลงดังนี้ หนึ่ง พรรคเพื่อไทยตระหนักว่าภารกิจอันสำคัญยิ่งของรัฐบาลหน้าคือการแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจและสร้างประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ดังนั้นพรรคเพื่อไทยตั้งใจอย่างแน่วแน่ในการเดินหน้ารณรงค์การเลือกตั้งสู่ชัยชนะแบบแลนด์สไลด์ เพื่อแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศและทำให้ชีวิตของคนไทยดีขึ้น รวมทั้งการชนะเลือกตั้งแลนด์สไลด์ได้สสตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด คนขึ้นไป จะเพิ่มโอกาสเอาชนะการโหวตของสวในการเห็นชอบตัวนายกรัฐมนตรีในรัฐสภา ทั้งนี้ เพื่อให้ได้รัฐบาลตามเจตจำนงของประชาชนที่แท้จริงและเข้มแข็งในการแก้ไขปัญหาของชาติอย่างมีประสิทธิภาพ สอง พรรคเพื่อไทยตระหนักดีว่า หลักการประชาธิปไตยที่สำคัญอย่างหนึ่งคือการเคารพเสียงของประชาชนผ่านการเลือกตั้ง พรรคเห็นว่าการจับมือกันของพรรคการเมืองเพื่อตั้งรัฐบาลก่อนที่จะทราบผลการเลือกตั้งนั้นไม่เหมาะสม และเป็นการไม่เคารพหลักการข้างต้นซึ่งพรรคจะไม่ทำเช่นนั้น นอกจากนั้นหลักเกณฑ์ที่สำคัญในการตั้งรัฐบาลคืออุดมการณ์ประชาธิปไตยและนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่ยึดมั่นเป็นหลักในการตั้งรัฐบาลภายหลังการเลือกตั้ง สาม พรรคเพื่อไทยขอยืนยันอย่างหนักแน่นอีกครั้งว่า พรรคไม่ได้จับมือกับพรรคการเมืองใดในการตั้งรัฐบาลตามที่เป็นข่าวและไม่ว่าใครจะพูดอย่างไรก็ตามพรรคขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่า นี่คือท่าทีและจุดยืนอันมั่นคงของพรรคมิเคยเปลี่ยนแปลง พรรคเพื่อไทยจึงขอเรียนยืนยันตามข้อความดังกล่าวข้างต้น พรรคจะมุ่งมั่นตั้งใจเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง และนำเสนอนโยบายเพื่อตอบโจทย์ประเทศ แก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจทำให้ชีวิตคนไทยดีขึ้นรวมทั้งการทำให้กฎกติกาสูงสุดของประเทศมีความเป็นประชาธิปไตยเพื่อพี่น้องคนไทยทุกคน อีกคนครับ จาตุรนต์ฉายแสงบอกว่า เรื่องการไม่จับมือกับพรรคใดในการตั้งรัฐบาลที่เพื่อไทยแถลงไปนั้นความจริงก็ไม่ได้ซับซ้อนหรือคลุมเครือแต่อย่างใด มีข่าวว่าเพื่อไทยจับมือกับพรรคโน้นพรรคนี้ไปแล้วก็ชี้แจงว่าไม่จับมือกับใครจนกว่าจะรู้ผลการเลือกตั้งคือยังไม่จับมือกับใคร เพื่อไทยเชื่อว่าต้องแลนสไลด์เท่านั้นจึงจะตั้งรัฐบาลได้ ก็เดินหน้าให้เกิดแลนสไลด์ มันคือเกมของพรรคเพื่อไทยบีบให้มวลชนตรงข้ามรัฐบาลเลือกแค่พรรคการเมืองเดียวคือพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวเท่านั้น ห้ามปันใจไปเลือกพรรคก้าวไกล และการประกาศว่าจะยังไม่จับมือกับใครตั้งรัฐบาลก่อนผลการเลือกตั้งออกมา ก็เพื่อหวังผลให้เกิดแลนด์สไลด์ขึ้นจริง ถ้าอยากให้การเมืองเปลี่ยนขั้วไม่ต้องการให้สามปอมีอำนาจต่อไปต้องเลือกพรรคเพื่อไทยเพียงพรรคเดียวเป้าหมายถึงจะสำเร็จ หากคะแนนเสียงถูกแบ่งไปให้พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อชาติเป็นเบี้ยหัวแตก โอกาสแลนด์สไลด์จะลดลง มาดูเงื่อนไขแลนด์สไลด์ว่าสามารถเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ คณะกรรมการการเลือกตั้งแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่เป็น สี่ร้อย เขต เท่ากับสส สี่ร้อย คน ภาคเหนือสส สามสิบเก้า คน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือสส หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน ภาคกลางสส หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน ภาคตะวันออกสส ยี่สิบเก้า คน ภาคตะวันตกสส ยี่สิบ คน ภาคใต้สส ห้าสิบแปด คน และกรุงเทพ สามสิบสาม คน พื้นที่หลักของพรรคเพื่อไทยอยู่ที่ภาคเหนือและอีสาน หากกวาดมาได้ทุกเก้าอี้ก็จะได้สส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ต้องได้จากภาคอื่นๆ รวมทั้งปาร์ตี้ลิสต์อีก แปดสิบ คน ถึงจะทะลุ สองร้อยห้าสิบเอ็ด เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร เมื่อดูรายละเอียดตามภาคจึงไม่ง่าย อีสานต้องแบ่งกับพลังประชารัฐ โดยเฉพาะภูมิใจไทยที่สามารถยึดอีสานใต้ไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ภายใต้ทีมงานของเนวินชิดชอบ จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่เพื่อไทยจะกวาดอีสานไปทั้งหมดทั้งภาค ภาคเหนือภาคกลางกทม ก็ต้องขับเคี่ยวกับพลังประชารัฐ ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ รวมถึงรวมไทยสร้างชาติ ภาคใต้อยู่ในสถานการณ์รุมถึงของทุกพรรคการเมือง พรรคไหนได้สสรวม สองร้อย เสียง ถือว่าประสบความสำเร็จสูงสุดแล้ว ฉะนั้นต้องอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง เรื่องแลนด์สไลด์แค่เรื่องเพ้อฝันเท่านั้นเอง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ